สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนหากระต่ายและแครอททั้งหมด map นี้กันนะครับ นั่นคือ map Find the Rabbit ของน้องข้าวปั้นนี่ครับกระต่ายตัวที่หนึ่ง ต่อไปตรงนี้เป็นกระต่ายตัวที่สองนะครับ ให้เราเดินตรงนี้แล้วก็เจอกระต่ายตัวที่สาม และตรงที่ donate ก็จะมีกระต่ายตัวที่สี่นะครับ ต่อไป ต่อไปครับ เราเดินไป ตรงนี้ สามมันเห็นกระต่ายเล็กๆสามตัวนี้ไหมครับมันคือกระต่ายตัวที่ห้าหกแล้วเจ็ดส่วนในนี้ก็จะมีกระต่ายตัวที่แปดอยู่ ต่อไป ในบ้านหลังนี้จะมีกระต่ายตัวที่เก้า แล้วนี้จะมีกระต่ายตัวที่สิบ ต่อไป คือนี้กระต่ายตัวที่สิบเอ็ดนะ ถ้าเข้าไปในนี้ แล้วก็เจอกับกระต่ายตัวที่สิบสอง แล้วก็กระต่ายตัวที่สิบสาม ต่อไป ตรงนี้กระต่ายตัวที่สิบสี่ แล้วข้างๆจะมี obby อยู่ซึ่งเราก็เจอกระต่ายตัวที่สิบห้า จากนั้นเราก็โดดลงมา แล้วก็ตามผมมาครับ อันนี้ก็จะมี obby ซึ่งกระต่ายตัวที่ที่สิบหกก็อยู่ในนี้ เนี่ยก็เหลือตัวที่สิบหก ต่อไป ไป ตรงนี้จะมีกระต่ายตัวที่สิบเจ็ด จากนั้น เราก็ไปที่เดิมแต่คราวนี้เราเข้าไปด้านในแล้วก็จะเจอกระต่ายตัวที่สิบแปด แล้วเราก็ออกไปได้เลย จากนั้น เราก็เดินตรงนี้แล้วก็เจอกับกระต่ายตัวที่สิบเก้า และในนี้มันก็จะมีเขาวงกต ซึ่งจะมีกระต่ายตัวที่ยี่สิบอยู่แถวนี้แหละ นี่กระต่ายตัวที่ยี่สิบเมื่อกี้เห็นไหม ต่อไป กระต่ายตัวที่ยี่สิบเอ็ด ก็อยู่ฝั่งนี้อยู่ตรงนี้ อันนั้นกระต่ายตัวที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไป คือกระต่ายตัวที่ยี่สิบสอง กระต่ายตัวที่ยี่สิบสองจะอยู่นี้ จะเป็นตัวสีดำ ตรงนี้จะเป็นกระต่ายตัวที่ยี่สิบสาม แล้วเราก็เดินตรงนี้ตรงนั้นจะมีตรงนั้นจะมีบล็อกอยู่ ให้เราไปเลื่อนบล็อกมา แล้วเราก็กระโดดไปเอากระต่ายตัวที่ยี่สิบสี่จากนั้น จากนั้น ให้เราดันบล็อก ไปที่ต้นไม้ตรงนั้น ใช่ ตรงนั้นแหละ ดันบล็อกไปถึงต้นไม้แล้ว แล้วก็แล้วก็กระโดดขึ้นไปบนต้นไม้ได้เลย และเราก็จะเจอกับ กระต่ายตัวที่ยี่สิบห้า จากนั้นให้เราเอาจากนั้นให้เราเอาบล็อกเหมือนเดิม แต่คราวนี้เราปีนบันไดล่องหนขึ้นไป แล้วก็เจอกับกระต่ายตัวที่ ตัวที่ยี่สิบหก ซึ่ง มันก็อยู่นะ กระต่ายตัวที่ยี่สิบหก จากนั้นฝั่งนี้จะมีกระต่ายตัวที่ยี่สิบเจ็ด และ ด้านล่างตรงนี้จะมีกระต่ายตัวที่ยี่สิบแปด จากนั้น ให้เราขึ้นไปอีกรอบ พอเราขึ้นมาแล้วก้อนเมฆสีดำตรงนี้ จะมีกระต่ายตัวที่ยี่สิบเก้า จากนั้น นั้นทำอีกรอบแล้วมาก้อนเมฆสีเทาตรงนี้ เราก็เจอกระต่ายตัวที่สามสิบซึ่งเขาบอกว่าถ้าอยากได้ขอข้าวปั้นแฮปปี้ก่อนนะคะ แต่ผมมีวิธี ให้เราเอาหน้าไปพิงกับไปชิดกำแพง จากนั้นทับ e dance สอง และก็ชิปล็อก สาม จากนั้นพอเราเข้ามาเราก็ได้แล้วครับต่อไปออกเราก็ทำเหมือนเดิมครับ ชิดกำแพงและทับ e dance สอง จากด้านล่างนี้ครับจะมีกระต่ายหนึ่งตัวครับ ก็จะเป็นกระต่ายตัวที่สามสิบเอ็ดนะครับ ลงไป ได้แล้ว จากนั้น จากนั้นนะครับ ให้เราโดดลงไปได้เลย และกระต่ายตัวที่สามสิบสองใช่ไหมครับให้เราก็กดเย็ดแล้วก็อันแรกครับ แล้วก็อันแรกอีกทีนึง แล้วเราจะได้กระต่ายตัวที่สามสิบสองครับ ต่อไป เราไปดูโซนถ้ำกันนะครับ ตัวครับตัวที่สามสิบสาม ต่อไป อันนี้ตัวที่สามสิบสี่ และต่อไปนะครับเราไปดูตัวท้ายเขาจะอยู่ในโซนลูกกวาดนะครับ ซึ่งก็อยู่เลยครับตัวที่สามสิบห้าตัวสุดท้าย ต่อไปเราหาแครอทกันนะครับ อันนี้ครับแครอทอันที่หนึ่ง ต่อไปตรงนี้แครอทอันที่สอง แล้วก็ถ้าเราเดินตรงนี้แล้วเจอกับแครอทอันที่สาม งั้นเดินไปไกลอีกหน่อยนึง ก็คุณก็เจอกับแครอทอันที่สี่ ต่อไปเห็นไหมครับ ตรงนั้นแครอทสีน้ำเงิน ก็จะเป็นแครอทอันสุดท้ายนะครับ ได้มาแล้ว เอาละคลิปนี้บ๊ายบายนะ